สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ผู้สื่อข่าวไบรท์ทีวีประจำจังหวัดระยองคุณสมนึกกรมพักรายงานว่าเจ้าของ Facebook ได้โพสต์เรื่องราวการปล่อยน้ำเสียลงคลองสาธารณะที่ทำการอบต.สำนักทองและยังปล่อยผ่านหน้าสถานีตำรวจตำบลสำนักทองผ่านตลาดบ้านสังคลิตในหมู่หนึ่งตำบลสำนักทองอำเภอเมืองจังหวัดระยองทำให้น้ำเสียที่ปล่อยออกจากโรงงานด้านบนเหนือคลองซึ่งเป็นโรงงานชื่อดังที่เคยตกเป็นข่าวเรื่องส่งกลิ่นเหม็นต่อนักเรียนจนเป็นเหตุให้อุตสาหกรรมจังหวัดระยองทำหนังสือเตือนเรื่องกลิ่นเหม็นให้แก้ไขปรับปรุงไปก่อนหน้านี้ โดยได้โพสต์ว่ามีการปล่อยน้ำเสียให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาช่วยชาวบ้านด้วยไม่น่าทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนข้างล่างไม่มีฝนรีบปล่อยทำไมต้องใช้น้ำรถทุเรียนมังคุดสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเป็นอย่างมากผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปตรวจสอบพบว่าคลองดังกล่าวเป็นคลองสาธารณะคลองเดียวกับที่เคยเสนอข่าวไปเมื่อช่วงสามเดือนก่อนหน้าที่ผ่านมาจนเป็นเหตุให้ทางจังหวัดสั่งการให้มีการแก้ไขปรับปรุงในโรงงานดังกล่าวแต่ยังไม่มีความคืบหน้ายังแอบปล่อยน้ำเสียลงคลองสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังเจ้าของ Facebook ชื่อทิดอ้อนทราบว่าเจ้าตัวเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่หนึ่งตำบลสำนักทองตำบลที่เกิดเหตุเปิดเผยว่าเป็นคนโพสต์ Facebook เพราะทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของคนเห็นแก่ตัวที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคมและยังสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอีกเมื่อตนเองเห็นน้ำเสียลงผ่านคลองในเขตรับผิดชอบของตนเองจึงรีบมาดูต้นทางปรากฏว่าเป็นโรงงานที่เคยมีปัญหามาก่อนหน้านี้หลายครั้งไม่สามารถแก้ไขได้ซึ่งโรงงานดังกล่าวทางตนยังไม่เคยเข้าไปดูภายในโรงงานว่ามีบ่อบำบัดน้ำเสียหรือไม่เป็นโรงงานขนาดใหญ่ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบขณะนี้ชาวบ้านอยู่อย่างระทมเนื่องจากเหม็นกลิ่นโรงงานคละคลุ้งไปทั่วบริเวณอีกทั้งโรงงานยังหาจังหวะแอบปล่อยมาเป็นระยะอยากให้อุตสาหกรรมจังหวัดเข้ามาตรวจสอบอย่างจริงจังและดำเนินการแก้ไขให้อยู่กับชาวบ้านได้
ตอนนี้เราค้นพบแม่น้ำสองสีอยู่หน้าโรงเรียนไทยรัฐวิทยากับหลังตลาดสังขเลิกครับ น้ำฝนอย่างเดียวมันไม่มีกลิ่นนะครับผมได้ตระเวนดูแล้ว ฝนข้างล่างยังไม่มีน้ำเลยไม่ควรจะปล่อยนะครับอย่าเห็นแก่ตัว ฝากไว้ด้วยครับอย่าเห็นแก่ตัว ตอนนี้เราค้นพบแม่น้ำสองสีอยู่หน้าโรงเรียนไทยรัฐวิทยากับ หลังตลาดสังขเลิกครับ น้ำฝนอย่างเดียวมันไม่มีกลิ่นนะครับผมได้ตระเวนดูแล้ว ฝนข้างล่างยังไม่มีน้ำเลยไม่ควรจะปล่อยนะครับอย่าเห็นแก่ตัว ฝากไว้ด้วยครับอย่าเห็นแก่ตัว